สอนใช้งาน ทรี ดี พี ดี เอฟ หน่อยครับ
อ๋อครับ
<laughs> ก็ยังมีนะ
ก็
ก็ยังมี
ใช่คือคือมันจะเป็น เป็น tool อีก tool หนึ่งที่น่าสนใจครับพี่เลเพราะว่าเอ่อ
อืม
พี ดี เอฟ การสื่อสารด้วยสมมติเราจะส่งแบบ
ครับ
ใช่ไหมผมผมทำงานอยู่ผมอยากจะส่งแบบให้ให้พี่เลดูก่อนแต่ว่าพี่เลกับผมอาจจะแบบอยู่คนละที่กันนะแล้วพี่เลก็ไม่มีซอฟต์แวร์
ครับ ใช่
ทรี ดี ด้วย
ไม่ใช่คนออกแบบอะ
ใช่แต่ว่าต้องการที่เราต้องการจะสื่อสารแบบออกไป
ครับ
ทำยังไงคราวนี้จะส่งเป็น SolidWorks ก็ไม่ได้อีก
อืม
ส่งเป็น e-drawing ก็ตอบโจทย์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบต้องติดตั้งนู่นนี่นั่นอีกนะครับทีนี้เราเราจะมีวิธียังไงถ้าถ้าเราจำเป็นต้องส่งตัว
อ่า
ทรี ดี ออกไปให้ให้พี่เลดู
คือพูดง่ายๆว่า
หรือให้เพื่อนดู
Adobe Acrobat นี่มันเป็นซอฟต์แวร์สามัญประจำเครื่องกันทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ครับเขาลงไว้อยู่แล้ว
เขาลงมาอยู่แล้ว
ไอ ที อาจจะลงติดตั้งให้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผมต้องการส่งงานตัวนี้ครับพี่เลเป็นหัว spindle ของเครื่องนี้ให้พี่เลดูว่าการทำงานเป็นแบบนี้แบบนี้โอเคหรือเปล่านะครับ
ครับ
ผมก็มาที่คำสั่ง save as ตรงนี้ครับพี่เล
ครับ
เลือกไปปุ๊บก็เซฟไปนะครับเลือกนามสกุลให้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เอ่อ พี ดี เอฟ ในตัวของ SolidWorks เองไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมแปลงใดๆทั้งสิ้น
มีอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปลงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเซฟเป็น พี ดี เอฟ อะไรเลยเพราะว่าตัวเขาเองให้มี
ครับ
engine ตรงนี้มาให้อยู่แล้ว
ครับ
ครับเราเลือกไทยนี้ครับ พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งใจร้อนเซฟนะครับเรากดตรงนี้ก่อน มันจะมีคำว่า save as พี ดี ที ดี พี ดี เอฟ นะครับก็กดไปแบบนี้
คือถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้ก็เป็น
ธรรมดา
พี ดี เอฟ ธรรมดา
มันก็จะแคปเป็นรูปภาพไปครับ
ใช่ฮะ
ว่า รูปภาพณปัจจุบันเป็นยังไงมันก็จะแคปตัวนี้ลงมาใน
ครับ
พี ดี เอฟ ให้แล้วก็เป็นส่งไปเปิดดูได้อย่างเดียวแต่ไม่หมุนไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่ง
นะครับ
option
อืมตรงไหนครับ
ถ้าเลือก
ต่อตรงนี้
ก็ view พี ดี เอฟ after save save แล้วเปิดเลย
ก็เปิด เลย
อะไรอย่างนั้น
ใช่ครับผมเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปละกันชื่อนี้โฟลเดอร์นี้อ่ะเซฟชื่อ เอส พี นี่แหละนะครับเซฟไป มันมีอยู่แล้วก็เซฟทับไปนะครับเมื่อกี้ผมลองดูเฉยๆนะครับต่อไปก็ทำการเซฟไปเรียบร้อยแบบนี้นะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับที่หน้าเดสก์ท็อปชื่อนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ธรรมดาขนาดของไฟล์ก็สาม สามร้อย เค เองนะครับ
เทียบเทียบไม่ได้กับต้นฉบับเลยนะเล็กลงแบบนิดเดียว
ใช่ครับ แล้วคลิกขวาครับอันนี้พอดีว่า พี ดี เอฟ เครื่องผมมันมี Fox Foxit อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าแนะนำให้เปิดกับ Adobe ตัวนี้ครับ
Acrobat เนาะ
นะ Acrobat ของเขาก็เปิดมันด้วยตัวนี้ นะครับก็รอเขานิดนึงอ้าวหลุด
<laughs> เป็นธรรมดามีสอง
อยู่
มีสองซอฟต์แวร์
อยู่อยู่ตะกี้ไม่เป็นนะครับอ่าเอาใหม่อันนี้ผมผมผมลองตัวนี้ให้ดูแล้วกันเนาะตัวเล็กๆนิดนึง
ครับ
อ่า เป็นมอเตอร์แทนแล้วกันเมื่อกี้นี้อาจจะมีข้อผิดพลาดทางนิดนึงทางเทคนิคนิดนึงนะครับก็เนี่ยครับเปิดมาแล้วก็จะสามารถที่จะหมุนดูได้ครับพี่เล
ครับ อืม
หมุนดูแต่แปลกใจทำไมไม่ได้ขอขอลองอีกทีนึง
<laughs>
ข้องใจ ปึ๊บ นะเรียบร้อยไปหมดเลยคราวนี้อ่าไม่เป็นไรนะครับ
อ่าไม่ได้
อาจจะต้อง restart คอมทีหนึ่งประมาณนี้แหละนะครับเราเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นโมเดลอย่างเงี้ยครับพี่เลก็คือฝั่งพี่เลเนี่ยก็ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไร
อืม ครับ
ลงแค่ตัว พี ดี เอฟ ตัวนี้เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
และบน พี ดี เอฟ เนี่ยมันจะมี toolbar โผล่ขึ้นมา
นี่ใช่ครับ
เราอยากเฉดแบบไหนก็ตามนั้นเลย
เปลี่ยนได้ตรงนี้เห็นไหมครับเรามาเปลี่ยนเฉดตรงนี้เป็น solid นะครับหรือจะเป็น โปร่งใสโปร่งแสงเพื่อจะดูข้างในของมันว่ามันมี component มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่นะครับแล้วก็วัดขนาดได้ด้วยนะตรงนี้ครับ
อืม
เนี่ยครับตรงนี้ยาวเท่าไหร่หกสิบมิลลิเมตรอะไรก็ว่าไปนะครับอยู่ตรงนี้ก็ลองเล่นดูทำไม่ยากเลยนะครับเปิด part เปิด assembly แล้วก็ save เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เลือก option
ครับ
เอ่อ save as พี ดี เอฟ ทรี ดี แค่นั้นเองนะครับ
คือปัจจุบันนอกจาก e-drawing ที่เราใช้ใช้แนะนำลูกค้ากันแล้วนะฮะก็จะมีตัวนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งคือบางทีทำ
ครับ นี่
drawing แล้วลืมกำหนดขนาดบางตัวอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถวัดเราได้เลย
ใช่ครับ
จาก ที ดี นะครับหรือเป็นการพรูฟงานเบื้องต้น
นี่ section ดูก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับง่ายๆ
อืม ได้หมดเลย อืม แล้วติดตรงไหนก็ค่อยถามมานะเพราะบางทีอธิบายไม่หมดมันมีเยอะ
ใช่ครับ อืม
นะ โอเคนั่นคือคำถามแรกนะครับ ทักทายแฟนรายการโห